เปิดปิดอัตโนมัติเป็นภูมิปัญญาชาวบ้านเอาะเพิ่นคนคิดขึ้นมาบ้านพงงูเมืองห่มแข่งเสนสมบูรณ์เรยนี่เรานักวิศวกรปัจเัยเฮอเนาะผูออกแบบออกแบบหเาีจอ๋อโอเคโอเค คาเบิ้งกลไกมันได้หนึ่งเราพี่เ้ใช่กคนไให้านรเิ่เิโอ้ระบบกลไกของมันเนะอายพว่าอายัยแห่งนุ่มท่วมของในโลกมาเั่นนี้คิดสุดลองออกอีกงานไปใกล้ละใครเลยพี่เรา ได้เด็กหักคน5กิโลข้าวมือโบกับมาบโบกนี่เยียบใส่แป้นอันนี้มันยุบลงให้มันจึงขายได้มันเยียบแป้นนี่มันยุบลงได้มันก็ได้ขายได้เปิดอัดอัตโนมัติเลยน้องเราใส่แหงดันใส่เดินแหงดันถอดไดียดีครับทดลองเติมบัตนึ่งดูเหอนเขาโอ้ ย่งแบบนั้นน่มนั้นก็จะย่าย่างลักษณะแบบนี้แบบนี้สมเลยเย่างแบบนี้าเจอไอ้สุกนึงนี่เราขายเลยนก็มีตีเออเอออันนี้อืมอืมเเลืองกไก่มันทางพืชนี่มันมีนั่นตีมีสายไหอ ลูกไถยละไถยตัวเท่านี้ไถยตัวนี้แล้วก็ไถยตัวนี้่ยมันแหละมันเป็นมุมเดียวกันเกาะรนั่นแหละตัวนี้เป็นล็อกมันตัวนี้เนาะตัวนี้เปิดตัวปิดตัวลุ่มเปิดตัวปิดตัวทั้งเป็นตัวตัวปิดตัวลุ่มเป็นตัวเปิดเวลาเขาเยียบมานี่มันมันยังมันมันเปิดอธิบายใช่รูปตัวลุ่มนี้เลยตัวปิด แล้วตุ๊ปปิดลแลตุ๊ปเปิ้ลตุ๊กธงนี่แหลยลองตุ๊กธงนี่แหละตุ๊กปิดอธิบ abei, ายไปให้ท่านรัฐมนตรีหรือว่ากรมประชาธรรวันนักกรรมคุณเราคุณโอ้สนใจเลยหลังเธอขึ้มาไก่ก็จีได้มาเบิ้ลขึ้นมาเย็บนี่พี่น้องเย็บนี่พี่น้องเยอะปุ๊บเล็กๆอันเล็กอันเขาเอฟได้นะเล็กอันตั้งเงื้ยนี่ยนะมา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 เจี๊ยเจี๊ยเจี๊ยเนยนะแบบอันนี้เจี๊ยเจี๊ยใส่อ๋อเอาเล็ก เล็กมสุจัเขาเลเข้ากดเลแไปดีมันแน่แนีปยมาดเันะมมันดได้ไข่มาทางด้วยเขาเลยมันไข่ไปทางเรื่อันเยอันนี้ก็คือทีมงานเนาะแผนกวิทยาศาสตร์เโนโลซีแล้วอเองเล็กซอรอเล็กซอร์นี่อาห้จคัดถือว่าไอเดียนี้ดีไรคนว่าจะเอาไปต้อยอดนี่ ประตูรถเยอะเข้ามาเลยก็ได้สมมตได้เคอนเฟนใหญ่ๆฮะเนาะน้ำหนักของช้างโค่นนี้อีกจริงสุขายได้เพราะว่ามันหนักคมหนักน้ำหนักยังบัตรท่นได้ขึ้นลิกทธิ์เทอเด้อผู้ใดสนใจเนี่ยติดต่อเพื่อนได้เถอะมีสูตรให้แล้นราคาเป็นกันเองนี่เป็นคนทดสอบอืมคนทดสอบคนเต้นเรื่องต้นดูน้ำปั๊ดอะไรใครเข้าทางไในก็ได้เนี่ย ไฟฟ้าข้างในก็ได้อ่ายืนเป็นแถวยืนเป็นอันนั้นต์ดีๆเราติดไฟอืมนะอืมอืมอืมที่อันแต่ไฟฟ้าคือว่าน่ะมันวมีแล้วอันนั้นก็คือว่าสัะพัดเลยเนี่ยลางคืนนะฮะตอนนั้นมาเทียมเบิ้งตอนนั้นก็คือการเดี่เพราะว่าเวลาเัาเปิดเนาะเัาเปิดขับไส้งานนี้มีเด็กน้อยหรือว่ามีผู้ไปเบิ้งไปเตะมันจะปิดไฟเนาะมันจะปิดไฟประมาณสิบสิบวินาทีเนี่ย มันปิดแต่ว่ายังเขาเขายังอยู่ในตำแหน่งเอเปิดอมันเขาปิดไปแต่มันมันก็จะเปิดขึ้นให้เขาใส่อยู่ก็ต้อเคืองไฟ้าเขาก็ต้องมาติ๊กได้ต้องมาติ๊กคือตัวนี้แหละกู้ตัวนี้อีกเลยแต่ว่าเครื่องหลายหลายเครื่องนะมีหลายเครื่องมีหลายอุปกรณ์มีหลายอุปกรณ์นี่เลยแม้หลายคนบ่งเข้าใจไหนอย่างกันผู้มีการศึกษาเนาะที่ว่าผู้ที่ว่าเป็นผู้สูนายุของเบื้องผู้หูใดๆมันก็ว่าลายตาคือ มันแหละเนี่ยลืมลืมกึ่มแทะแต่ว่าผู้ที่มีมันศึกษาจะเป็นเพื้นบ้านก็รู้เนาะแต่ตัวนี้เลยแม่ล้าล้าเลยแม่ตัวนี้อาจจะมันมีอุปกรณ์อย่างนั้นเนาะไม่กคือว่าเออส่วนของบันเพิ่อนคือว่าโอ้เจ้าสายกุนวะหลังบุ๊แม่สายกุนอย่างนี้วิทยาศาสตร์ติดเเลยนี่เนาะสายกุนเลยวิทยาศาสตร์ก็ว่าคุณคนความมันมีการคิดไรเขาแน่นอนคิดไรแฮมนุ่มท่วงอืม พวดข้อวอาคันสมุ่มามาขนาดสีห้ากิโลมาเยี่ยมพื้นดงไหมเยี่ยม่นี่เนาะาเจ็บเอนี่าจะห้เลยเอาหัวจอเอาเนาจะวงตัวนี้ไว้แล้วเาจะเห็นนอนหันพันใช่เวลาคิดไล่สูตรตัวนี้3ามปีคนเด้อพี่น้องด้วยนะกดเพความสะดวกสบายไปให้ไปหน้ามาเป้ข้าวเป้หน้ามาคนณว่า ยางมาบุริไขรประตูเยียบแล้วก็ไขเลยเข้าไปในเฮือนเลยนะเข้าไปเลยนะอืมเอเรอมเ็เอประตูเฮานี้เ่